สวัสดีครับชื่อ ปอซ่าน่ารักครับ
มาอยู่บุรีรัมย์จะใช้กี่ชื่อครับ
ก็ชื่อเดียวครับชื่อเดียวเพราะโดนดุครับ
ใครดุครับ แป๊บนึง
เฮ้ยถ่ายคลิปอยู่
มาอยู่บุรีรัมย์นี่เราจะมีกี่ชื่อครับ
ใช้ชื่อเดียวครับ
ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อปอซ่าครับ
ทำไมถึงไม่มีหลายชื่อครับ
ก็เดี๋ยวโดนครับ
โดนใครครับ
เดินรุ่นใหญ่เขาเล่นครับ
ใครรุ่นใหญ่ในทีมครับ
รุ่นใหญ่รุ่นของเขาครับ
มีใครบ้างครับเดี๋ยวบอกรุ่นในทีมบุรีรัมย์ตอนนี้ใครรุ่นใหญ่บ้างครับ
รุ่นใหญ่สุดได้เป็นน้าโด่งครับตอนนี้
โอเค อันนี้พี่ถามหน่อยครับความรู้สึกแรกครับที่ได้เข้ามา ที่ได้เซ็นสัญญากับบุรีรัมย์ตอนนั้น เล่าให้ฟังหน่อยว่าใครติดต่ออะไรยังไงไปแล้วก็มาเซ็นสัญญากับบุรีรัมย์ได้ไงครับ
ก็ ตอนแรกก็พูดเล่นกันครับตอนแรกไม่คิดว่าจะได้มา ตอนแรกก็อ้ำน้องอ้ำชวนกับพี่ลี่ก็ชวนเล่นกันว่ามาจีมาจี
ก็เลยมา
ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มาตอนแรกแบบมีอีกที่หนึ่งเขาดิวไว้แล้วแต่เขาได้คนที่ ได้เก่งกว่าแล้วก็ไปก็เลยผมก็เลยเคว้งคว้าง
ผมก็เลยเคว้งคว้าง
ก็เลยได้มานี่
พอแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างครับที่ได้พอได้จดปากกาเซ็นเป็น กับทีมบุรีรัมย์แล้ว
ก็เสียวครับ เสียวทำผิดสัญญาครับ
อะไรบ้างครับที่กลัวทำผิดสัญญา
ก็ มีหลายเรื่องครับ
ไหนยกตัวอย่างสักเรื่องได้ไหม
ก็ห้ามเปิดเผยครับ
โอเคตอนนี้มาอยู่บุรีรัมย์ครับเราจะเล่นตำแหน่งอะไรครับ
ก็ ใครป่วยก็คนนั้นนะครับ
เห็นบอกว่ามีจองไว้5ตำแหน่ง
ครับ
เราจะเล่น5ตำแหน่งเราจะเล่นอะไรบ้างครับ
ก็ ต้องดูนะครับแบบใครไม่สบายถ้าโค้ชป่วยก็ต้องทำทาน
Easy
ไอ้เกมป่ะพอแล้ว
หมดแล้วไหนวะโอ้โห
พิจา
ทีมเล่นดีครับวันนี้จะดู replay ย้อนหลังครับแล้วก็ ปรับปรุงต่อไปครับ
ปั่นอย่าปั่นนี่อะไร
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
เราพูดถึงเพื่อนๆแต่ละคนหน่อย
ก็ เฮฮาครับแล้วก็ มันครับ
แค่ชนบัตรก็พอ
โคตรเปรี้ยว
ถ้าเกิดจะให้พูดถึงหนึ่งคนในแคมป์รู้สึกว่าคนนี้มัน เฟี้ยวสุดในแคมป์เลยมีวีรกรรมเด็ดที่สุดเลยมีจะแบบแนะนำใครไหมครับสักคน
ถ้าวีรกรรมเด็ดก็ต้องเป็น
ไปแจกหมูวันเนี้ย
แดกหมูที่มอเตอร์มึงเล่นไง000เนี่ย
โทรศัพท์มาเลยนะขอตังค์
<laughs>
เขามีวีรกรรมอะไรครับ
ครับมันก็เป็นเรื่องวัยรุ่นนะครับ
อ่าฮะ
บางทีมันก็ต้อง
พูดยากนะ
ลองผิดลองถูกครับ
อ่าฮะ
อาจจะ เสเพไปบ้าง แต่ก็กลับมาได้ครับในเส้นทางของตัวเอง
อ่าฮะ ไม่โกรธนะ
<laughs>
คิดว่าเป้าหมายในตัวของซีซั่นเนี้ยครับ Pro League ซีซั่นเนี้ย ส่วนตัวเราเราคิดว่าเราจะ มีส่วนร่วมกับทีมยังไงบ้างแล้วก็จะพาทีมไปจุดไหนบ้าง
อืม อะไรนะขออีกทีพี่
เป้าหมายในซีซั่นเนี้ยครับ
<laughs> อ่า
ส่วนตัวเราครับเราคิดว่าเราอยากให้ทีมเนี่ย พาทีมไปถึงจุดไหนแล้วคิดว่าในส่วนตัวจะมีส่วนร่วมในทีมอะไรยังไงบ้าง
ถ้าเป้าหมายของทีมผมว่าอาจจะได้แชมป์ ไม่น่ายาก เกินเอื้อม ครับ
ครับ
อะไรกันนะพี่
แล้วก็ส่วนตัวครับคิดว่าเราน่าจะแบบว่ามีส่วนร่วมกับทีมมากน้อยแค่ไหนครับ
ส่วนร่วมก็มีมากอยู่ครับส่วนมากก็จะเก็บจานแล้วก็ล้างจานให้ แล้วก็แช่น้ำอะไรเงี้ยครับปลุกตอนเช้า
นี่คือหน้าที่เมื่อก่อนคือหน้าที่ของอินสลูดิวเขาเลยนะ
Pro player ครับหน้าที่ของ pro player
นี่คือ pro player ใช่ไหม
ครับถ้าใครอยากจะเป็นก็ต้องฝึกครับ
โอเคครับ
<laughs>
ในมุมของเราเราคิดว่าทีมนู้นมีความน่ากลัวหรือว่ากังวลใจอะไรไงบ้างครับ
ก็ตึงครับทีมนู้นก็จะแบบฝึกฝนกันตลอดครับแบบ นอนน้อยกันด้วยแล้วก็แบบฝึกกันตลอดฝึกหนัก
ใครนอนน้อยครับ
ก็แบบบางทีเขาก็ยันว่างเลยครับแบบฝึกหนักอะครับ
หมายถึงทีมเราหรือทีมเขา
ทีมเราเนี่ยครับ
โอเคเรารู้สึกว่า แคมป์บุรีรัมย์เป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> จากหลายๆทีมก็ดีครับผมว่า ก็แบบอบอุ่นดีครับ มีอะไรก็พูดกัน สนุกสนาน ครับ
กิ้ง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 คนไหนต่ออุ้งอ่ะ
เดี๋ยวโอเคแล้ว เนื่องจากว่าเราเป็นทีมแชมป์โลกเรารู้สึกกดดันไหมครับกับการที่เข้ามาร่วมทีมนี้
อืมไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับ เพราะว่าอยู่ไหนก็เหมือนกันแหละครับผมว่า มันก็กดดันกันหมด ครับ
ถ้าเกิดเราได้ไป ว่าโชว์ลวดลายใน การแข่ง Pro League ปีนี้คิดว่าเราจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนครับ
ก็ top five ครับ
แล้วเราปีนี้เราจะปล่อยแก๊กลงมาอีกไหมครับ
ก็ ถ้าหลุดก็โดนครับ
ยังอีก
มาอีกแล้วฮะ
ยังอีก
อะไรครู
เธอจะมาอย่าง
นี่ไงล่ะ
ไปโดนตัวดันแดนแล้วไปโดน
ฮัลโหล
Nunu แต่ว่าด้านหลังไม่พร้อมเพื่อนบอกเฮ้ยนี่คือการดึงแบบไม่ได้นัดกันขอโทษนะฮะนี่
เฮ้ย ฮัลโหล
esport หรือ content creator ฮะ
ครับผม
พูดถึงหน่อยถ้าปอซ่า ในความหมายของ ตัวเราเองให้กับแฟนๆบุรีรัมย์รู้จักหน่อยว่าปอซ่าคืออะไรครับ
ก็คือผมที่แบบ น่ารักอะครับ
โอเคสุดท้ายฝากถึงแฟนๆบุรีรัมย์นิดนึงครับ
ก็เชียร์ให้สนุกครับ ดูให้เป็น เย็นให้พอ <laughs> ครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้